การเข้าถึงธรรมก็คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ธรรมะคือปล่อยวางว่างโล่ง แล้วก็ กระจายความรู้สึกออกไป แบบกว้างๆโล่งๆ ทิ้งเรื่อยๆ ทิ้งทุกสภาวะทุกลักษณะ กระจายไม่เอากระจาย นะเปิดออกนะ อินทรีย์อายตนะ เปิดไม่เอาเปิด เปิดแบบไม่เกี่ยว เปิดเรื่อยๆ หัวจะได้โล่งๆ ไม่กว้างๆ หัวจะได้โล่งๆ ไม่ยึดมั่นถือมั่น มันไม่ใช่การเอา เอารูปเอานามเอากายเอาจิต กระจายทิ้งกระจายไปเรื่อย ถ้ากระจายไม่ออกก็มองท้องฟ้า แล้วกระจายเรื่อยๆ มันไม่ใช่การรวม ไม่รวม ไม่แช่ซึมทรง ถ้าเป็นของมหายานเขาจะมีสามคอเคลีย มหายานจะมีสามคอเคลียหนึ่ง ก็คือเอา จิตเราเนี่ยไปคอเคลียกับต้นไม้ใบหญ้านะ นะ ลำดับที่สองก็คือเอาจิตของเรานี่ไปคอเคลียกับพวกภูเขา สูงขึ้นมาหน่อย ลำดับสามขั้นสูงก็เอาจิตของเราไปคอเคลียกับ ท้องฟ้า อันนี้ให้เราทะลุไปอีกนะครับ มันไม่ใช่การอยู่นะ ไม่อยู่กับต้นไม้ ไม่อยู่กับท้องฟ้า ไม่อยู่กับภูเขาก้อนเมฆ ให้ทะลุไปอีก ทะลุท้องฟ้าภูเขาก้อนเมฆไปอีก ทะลุไปเรื่อยๆ เปิดออก เปิด กระจายทิ้งไปเรื่อยๆ กระจายไม่เอากระจายไปเรื่อย ทิ้งเรื่อยๆ เอาหัวจะได้โล่ง ไม่ต้องคิดเยอะ นะ ทิทิ้งคิด ทิ้งรูป ทิ้งนาม ทิ้งกาย ทิ้งจิต ครับถ้าเป็นในคัมภีร์ของ มหายานหรือเป็นปรัชญาปรมิตาหฤทัยสูตร นะครับก็ก็จะมีกล่าวไว้ว่ากวนจื้อใจผู้ซาสิงเซินปอเรอปอรมีตัวสือเจ้าเจี้ยนอุวินเจียคง 啊度一切苦厄，舍利子，色不异空，空不异色，色即是空，空即是色，受想行识亦复如是。舍利子，是诸法空相，不生不灭，不垢不净，不增不减，是故空中无色无受想行识。ถ้าแปลมาคร่าวๆนะก็คือ พระวโรกิเตศวรพระโพธิสัตว์นะเมื่อได้ปฏิบัติซึ่งแล้วซึ่งปัญญาปารมิตา เพ่งเห็นขันธ์ทั้งห้ามีความสูญเป็นลักษณะดูก่อนสารีบุตร รูปไม่อื่นไปจากศูนย์ศูนย์ไม่อื่นไปจากรูปรูปคือความสูญความสูญคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกัน สารีบุตรธรรมทั้งปวงมีความสูญเป็นลักษณะไม่เกิดไม่ดับไม่มัวหมองไม่ผ่องแผ้วไม่เพิ่มไม่ลด ฉะนั้นในความสูญจึงไม่มีรูป ไม่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไม่มัวหมองไม่ผ่องแผ้วไม่เพิ่มไม่ลด ครับ ถ้าเป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คือท่านไม่ให้ไม่เอานะ ตาไม่เอาตา เห็นไม่เอาเห็นได้ยินไม่เอาได้ยิน สัมผัสไม่เอาสัมผัสนั่งทิ้งเดินทิ้งนอนทิ้ง มันไม่ใช่การเอาเรื่อยๆดำริขึ้นมาเรื่อย ไม่ไม่เอาไม่ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่อะไรในอะไรไปเรื่อย ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองดำริมาเรื่อย มันตัด ตัดเหตุแห่งสมุทัย การเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งพวกนี้มันเป็นเหตุของสมุทัยให้เราเกี่ยวกับรูปเกี่ยวกับนามเกี่ยวกับกายเกี่ยวกับจิต เป็นการเกี่ยวของสมุทัย ฉะนั้นก็คือไม่เกี่ยวกับสมุทัย ดำริขึ้นมาเรื่อยๆไม่เกี่ยว ในไม่เกี่ยวเองเลยในไม่เกี่ยวเองเลยไม่เกี่ยวในไม่เกี่ยวเองเลยดำริขึ้นมาล้างสมุทัย ไม่ในไม่เองเลยประโยคไหนก็ได้ที่มัน ทำให้เรา อ่า คลายหรือทำให้เราเบาคลายช่วยหลุดช่วยก็ได้ ไม่เอาทิ้งไม่เอาเอง ไม่เกี่ยวในไม่เกี่ยวเอง คลายช่วยเป็นมหากรุณาไปเรื่อยกระจายออกเรื่อยๆ ว่างไม่เอาว่างเอง สว่างไม่เอาสว่างเอง ทิ้งไปเรื่อย ทิ้งทุกสภาวะ ทิ้งทุกลักษณะ ทิ้งทุกอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด แล้วจิตเราจะเบา ถ้าถ้าเราไม่เอา เราจะเบา เราจะโล่ง ถ้าเราห่วงนู่นห่วงนี่ ห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ ห่วงสภาวะลักษณะมันไม่เบา มันไม่ใช่การเอาว่าธรรมะเป็นนิจอนัตตาอนิจจัง อนัตตาไม่ใช่การเอาอนิจจังก็ไม่ใช่การเอาทุกขังก็ไม่ใช่การเอา กระจายทิ้งเรื่อยๆ นะกระจายออกเรื่อยๆ จิตแบบไหนก็ไม่ใช่การเอา เรื่อยๆเรื่อยๆเออทิ้งเรื่อยๆ นั่งทิ้งเดินทิ้งนอนทิ้งเรื่อยๆ